ในพื้นที่ต่ำเขาต้องระวังนะครับ เราอยู่ในพื้นที่สูงข่มนะครับ เราอยู่ในพื้นที่สูงข่ม เรามาพูดในฐานะที่เราเป็นประชาชนพลเมืองดีกว่านะครับ ว่าเราจะสนับสนุนกองทัพได้อย่างไร กองทัพบกออกแถลงการมาว่า ให้เซฟประเทศไทย เรารักสงบถึงรบไม่ขาดนะครับช่วยกันนะครับ ช่วยกันพวกเราช่วยกันนะครับ สอง ท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง นะครับ ประสาน หน่วยทหาร ของใช้ ที่จะนำไปบริจาคเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นครับ ผมยกตัวอย่างแม้แต่แผงโซลาร์เซลล์เล็กๆ ท่านใดมีก็เอาไปบริจาคได้ ทหารต้องใช้ชาร์จมันไฟฟ้าไปไม่ถึงมันอยู่ในป่าในเขา ไฟฟ้าไปไม่ถึงครับ ไฟฟ้าไปไม่ถึง ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ กลางไอ้แบบพับได้พกติดตัวบุคคลเพื่อจะชาร์จเชื่อม สัญญาณไอ้ชาร์จ โทรศัพท์ ชาร์จวิทยุสื่อสาร เป็นไฟส่องสว่างในการตั้งฐานลอย นะฮะ ยากันยุง ของทหารเขาก็มีแจก ส่วนหนึ่งนะครับ แต่สเปรย์ตะไคร้อย่างเงี้ย ก็ใช้ นะครับ แม้แต่บุหรี่ นะครับบุหรี่ทหารก็สูบ และเงินเดือนพวกเราไม่ใช่ว่ามากนะครับ ถ้าใครมีเปล ไอ้เหมือนกับพวกแคมปิ้งเขานั่นนะครับพวกเปลเนี่ยเปลสนาม ที่มีมุ้งครอบนะครับเขมรเขามีครับ เขมรเขามีประจำตัวบุคคลเลย ไปตรงไหนเจอต้นไม้เขาก็ปลูกผูกเป แล้วก็มีมุ้งครอบยุงก็ไม่กัดเขา นะครับ แล้วก็มีผ้า ปันโจขึงกันฝน แต่ทหารไทยคงไม่มีแจกหรอกครับเท่าที่ทราบนะครับไม่มีแจกครับ เดี๋ยวมันจะเป็นมาเลเรียกันระหว่างที่ตรึงกำลังกันเนี่ยนะครับเราก็ไม่ลุกเขา นะครับแต่จะต้องผลักดันเขาออกไป มันก็อดที่จะปะทะกันไม่ได้นะครับ นะ ตอนนี้ ขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับที่นำสิ่งของบริจาคไปบริจาคนะครับ แม้แต่ยางรถยนต์เก่าเอาไปวาง เอาดินใส่เอาหินใส่เพื่อทำเป็นบังเกอร์ เพื่อทำเป็นบังเกอร์พื้นที่เรามันบางทีขุดไม่ได้ฮะมันเป็นหิน มันเป็นหินครับมันอยู่ที่สูงมันเป็นหินนะครับ ก็เอายางรถยนต์ไปวางนะฮะเอาดินไปนะครับ ที่ผมพูดเรื่องอาสาสมัครนั้น ผมคิดว่าถ้ากองทัพบกมีนโยบาย พวกเราต้องช่วยกัน เราไม่ได้ไปจับข้าวหลามเพื่อจะจ้องปะทะกับเขาแล้วครับทหารเขาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ แต่เราอาจจะช่วยกันไปขนอิฐขนทรายขึ้นไปทำบังเกอร์ ช่วยกันไปทำอาหาร ช่วยกันไปตั้งเต็นท์พยาบาลช่วยกันไปบริหารจัดการอพยพประชาชนชาวบ้าน ช่วยกันสื่อสารถ่ายทอด ทุกคนจะมีความรู้แตกต่างกันนะครับ เหมือนเราไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมอย่างนั้น เราแนวหลังก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ข้าราชการโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายก อบต.นักการเมืองสสควรออกมาแสดงบทบาทได้แล้วครับ มีแมคโครเล็กแมคโครใหญ่อะไรไปช่วยชาวบ้าน ชาวบ้านเขาอยู่ตรงนั้นนี่เขาไม่กลัวครับ เขาไม่กลัวแต่ประมาทไม่ได้พอเกิดการสูญเสียแล้วเนี่ย เราก็จะมาเสียใจกัน นะครับ ส่วน หากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นจริงๆ ก็ขอให้ทหาร ต้องฟาดให้หนักเลย นะครับ ต้องฟาดให้หนักเลยครับ ต้องฟาดให้หนักเลย เด็กจะได้ไม่มารังแกละรานอย่างนี้อีกนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมมองว่าทางรัฐบาลควรจะต้องทำรีบด่วนเลยนะครับหลังจากที่เขาไปโพสต์แล้วท่านภูมิธรรมไปพูดเมื่อวานแล้วเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ถอน พอเขาไม่ถอนปุ๊บเนี่ย และเขาส่งกำลังสนับสนุนมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ขอความกรุณาเถอะครับปิดด่านครับท่านครับ ปิดด่าน ปิดด่านปิดด่านเพื่อ ห้ามส่งน้ำมันออกเด็ดขาดทางทะเลก็สกัดกั้นนะครับ ทางทะเลต้องสกัดกั้นให้ได้นะครับ กองทัพเรือตำรวจน้ำต้องสกัดกั้นไม่ให้น้ำมันขึ้นทางทะเลด้วย และด่านที่น้ำมันตามช่องทางต่างๆออกไปเนี่ย ต้องห้ามน้ำมันส่งออกเด็ดขาด เพราะน้ำมันเป็นของสำคัญที่เขาจะใช้ในการขนส่ง ยุทโธปกรณ์ทางทหารกำลังสนับสนุนอะไรนี่นะครับ ต้องตัดก่อนนะครับ แล้วก็ต้องตัดสัญญาณ การสื่อสารสัญญาณโทรศัพท์ไอ้เสาที่หันไปทางบ่อนต่างๆเนี่ย นะครับกสทช.ต้องล้มเสาต้องไปจับเสา ให้มันไม่มีสัญญาณ ติดต่อสื่อสารนะครับ หันกลับมาทำเหมือนกับที่เราทำกับทาง แม่สอดนะครับ ตัดไฟฟ้าตัดสัญญาณเน็ตก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ พวกอาวุธยุทธภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ดำเนินการเป็น step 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 ไปเลยครับ นะครับ เรื่องน้ำมันนี่ต้องจัดการก่อนเลยนะครับอาวุธยุทธภัณฑ์เมื่อก่อนเราห้ามกันกระทั่งผงชูรสนะครับไม่ให้ออกรองเท้าแตะ เสื้อในเสื้อยกทรงผ้าอนามัยนะครับ ต้องเด็ดขาดครับ ในเมื่อท่านมาเกเรเราอย่างเงี้ย นะครับ มันมีรายละเอียด นะครับ อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจก็คืออาวุธยุทธภัณฑ์ที่จะสนับสนุนเขาแม้แต่ผ้าพลาสติกยังต้องห้ามส่งออกเลยนะครับ ผ้ากันฝนเนี่ยนะครับ รองเท้าฟองน้ำนะครับ ท่านมองว่าเอ้ยไปห้ามทำไมวะ ทหารเอาไปใช้ไงเขาไปตั้งฐานอยู่เนี่ยมันก็ต้องไปมุงหลังคามันไปกางผ้าพลาสติกนะครับ เขารู้ครับทางทหารเขารู้ครับเขาเรียก เป็นยุทธภัณฑ์ห่วงห้ามและ สิ่งของต้องห้าม สมัย ฮุนเซนรบกับเขมรแดง เรายังห้ามยันเสื้อยกทรงยันผ้าอนามัยนะครับ และต้องแยก ประชาชนคนเขมร ทหารฝ่ายเขาก็ต้องทำหน้าที่ได้รับคำสั่งมาเขากินเงินเดือน เขาได้รับคำสั่งมาเขาก็หลบไม่ได้ ทหารฝ่ายเราได้รับคำสั่งก็ต้องไปตรึงกำลังเขาไว้ ตอนนี้เขามีคำสั่งออกมาแล้วนะครับ ว่า หากมีการลุกล้ำ ให้ใช้อาวุธได้โอ้โห ก็เขตเราเนี่ย มันทับซ้อนกันอยู่อ่ะพอเราเดินเข้าไปเนี่ยมันจะว่าเราลุกล้ำ คนไทยก็อย่าไปพูดให้เสียกำลังใจนะ มีคนไทยบางคนเนี่ย แต่หัวใจเขมร ไอ้เรื่องศาลโลกเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงครับเพราะเราไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลก เขาบอกว่า ยังไง ถ้าเขมรไปฟ้องศาลโลกเดี๋ยวต่างชาติก็กดดันจะมากดดันอะไรเรา เราไม่ได้เป็นสมาชิก นะครับมันต้องสมัครใจทั้งสองฝ่าย นะครับ ตั้งแต่ไปตัดสินเอียงข้างเขมรยกเขาพระวิหารไปให้เขมรไทยก็ออกแล้วครับไทยก็ไม่เป็นสมาชิกด้วย นะครับ ไม่เป็นสมาชิกด้วย ไอ้จะเป็นสมาชิกมันเราต้องสมัครใจ เหมือนสมาชิกอาเซียนสมาชิกนาโต้สมาชิกสหประชาชาติ นะครับเราไม่สมัครใจจะมาบังคับอะไรเราได้ เราไม่ไปรุกรานใครก็เขตของเราเนี่ยก็เห็นอยู่แผนที่ทางภูมิศาสตร์มันก็เห็นอยู่ ฝั่งไทยเนี่ยสูงเข้าไปเป็นยอดหน้าผายอดดอย ของเขาเนี่ยต่ำเข้าไปในหุบเขาเลย ใครจะอยากได้ที่สูงๆเราก็อยากได้ที่ต่ำๆแต่เราไม่เคยไปรุกรานเขาไง นะครับ และฝรั่งเศสเขาเคยยึดครองเขมรอยู่ ไอ้คนฝรั่งก็ได้เมียเขมรมั่ง ไอ้คนเขมรก็ได้เมียฝรั่งเศสบ้าง มันก็พันกันอยู่อย่างนั้นนะเวลาเรียนก็ส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศส พอทำงานในสหประชาชาติทำงานในองค์กรศาลโลกมันก็มีความผูกพันกัน และเวลาดูแผนที่ท่านคิดว่าศาลโลกแม่นจะเชื่อใครละแผนที่ประเทศไทยกับ แผนที่ฝรั่งเศสทำไอ้ฝรั่งมันก็เชื่อฝรั่ง เราเลยไม่เอาด้วยไง นะครับเราไม่ไปรังแกใครคนไทยเนี่ยแต่ไม่ให้ใครมารังแก นะครับฝรั่งเศสเนี่ยตัวดีเลยครับ ตัวดีเลยครับ ไม่ไหวครับอย่างนี้ไม่ไหวครับมาเนี่ยเราเนี่ยไม่รังแกใครนะแต่ว่าชอบมารังแกเราอยู่เรื่อยนะครับ ผมไม่ได้ดูไอ้ช่องนี้เลยนะไอ้ช่อง อะไรช่องแดงเนี่ย มันค้างอยู่อย่างเงี้ยครับ ไอ้นี่มันระบบโทรศัพท์ไม่ดี ไอ้ช่องดำนี่ใช้ AIS นะครับ แต่ไอ้นี่ใช้ DTAC เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพจะไปเปลี่ยน นะครับไปเปลี่ยนไปย้ายค่ายมั้งนะครับสัญญาณมีปัญหานะฮะ สัญญาณมีปัญหานะครับ คำถามเลยดูไม่ได้นะครับขอสายตอบคำถามทางนี้นะครับ โอ้มันเครียดนะครับเลยกลายเป็นไม่ได้ไปพูดเรื่องอื่นเลยนะฮะ มันเครียด และไอ้คน เขมรที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย ท่านก็อย่าปากดี นะครับ อย่าปากดี ไม่ต้องมาด่าประเทศไทยอะมึงยังมาทำมาหาแดกที่นี่เลย นะ ไอ้ปิดด่านเนี่ยเป็นมาตรการที่เราเนี่ย บอกว่าท่านเกเรเราก็ไม่คบกับท่านแล้วครับ แต่สินค้าเนี่ย เขาต้องสั่งจากเรา เราจะสูญเสียดุลการค้าบ้าง ต้องปิดครับ ต้องปิดครับ ปิดอาวุธยุทธภัณฑ์ที่จะออกไปนะฮะ และเขากลัวนะครับกลัวปิดบ่อนนะครับกลัวปิดช่องทางนะครับ ไอ้บ่อนนี่มันก็ของคนไทยแหละครับแต่เขมรได้ประโยชน์ใครไปเล่นเนี่ยเขาเก็บกี่เปอร์เซ็นต์ละท่านบอกมาสิที่ท่านงอกเงยลืมตาอ้าปากมาได้เนี่ยเงินจากคนไทยไปเล่นในบ่อนนะครับ แต่ไม่ต้องไปลื้อฟื้นอดีตแล้วครับอย่าไปคิดว่าเมื่อก่อนท่านสมเด็จฮุนเซนเคยพึ่งพาไทยนะครับเดี๋ยวนี้ ผมว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดในเขมรก็ต้องสมเด็จฮุนเซนไม่มีใครใหญ่เท่าสมเด็จฮุนเซนแล้ว นะครับ ไม่มีใครใหญ่เท่าสมเด็จฮุนเซนแล้วนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องคุยกันครับเดี๋ยวมันเป็นเรื่องนะครับไม่รู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ย เด็กมันอยู่มันก็ตึงเครียดนะ ลาดต่างคนต่างลาดตะเวนกันไปลาดตะเวนกันมานะฮะ เดี๋ยวลั่นกันใส่กันเข้าไปคราวนี้ก็ลาม นะครับ และเขาแสดงอาการข่มขู่เราเนี่ย กำลังมีเรื่องตรึงกำลังเนี่ย เขมรซ้อมรบอีก แถวลงไปแถวทางทะเล นะครับ แม่มันกำลังตึงเครียดแทนที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆมายิงข้าวหลามโชว์เราอีกยิงจรวดโชว์เราอีกนะครับข่มขู่ว่ากูแจ๋วนะกูเจ๋งนะ ครับ โอ้โหแย่จริงๆเลย ไอ้คนไทยก็มองเขาเป็นเพื่อนบ้าน มันแย่นะเพื่อนอย่างนี้แย่ นะครับแย่ เอ้ยมันน่าเหนื่อยใจแทนนะมาเนี่ย ภาพเบลอใช่ไหมเห็นไม่ชัดเลยเดี๋ยวนะ อ้าว ดับดับติดติดช่องนี้ นะครับดับไปอีกแล้ว เบลอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะขอโทษ มันโดยมารยาทไม่ควรมาซ้อมรบแล้วครับเขาไปซ้อมรบร่วมกันกับจีนไง แอคครับแอคอวดว่าเอ้ย จีนถือหางกูนะโว้ย นะครับ จีนถือหางกูนะโว้ย นะครับ ผมว่าผบ.เหล่าทัพเขาประชุม พรุ่งนี้คงไม่ได้ประชุมสวนเสเฮฮาเหมือนเลี้ยงเหย้าเยือนแล้วครับ คงประชุมเครียดนะครับ รอฟังข่าว นะครับ รัฐบาลก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว นะครับไม่รู้จะทำยังไงแล้วพอสมเด็จฮุนเซนพูดอย่างนั้น เหลือคนสุดท้ายที่จะคุยกับฮุนเซนรู้เรื่อง อดีตท่านอดีตนายกทักษิณกับลุงป้อม นะครับ หรือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ว่าท่านพลเอกประยุทธ์ท่านเป็นองคมนตรีไงจะลงมายุ่งไม่ได้แล้วนะครับ ช่วยกันเถอะครับ พี่ทักษิณพี่ป้อมช่วยกันนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวชิบหายกันหมดนะครับ มัน คุยให้เขาถอนไปไงครับจะได้กลับสู่ความสงบนะครับ คุยต้องให้เขาถอน เหมือนตอนไม่มีเรื่อง นะฮะ แต่ถ้าไม่ถอนเนี่ยมันฟาดกันเนี่ยมันก็ เจ็บ นะครับมันก็เจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่าย เขายังไม่เปิดรับนะครับพวกพี่น้องที่จะนั่นตอนนี้เราทำได้คือใครอยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงหรือจะเดินทางไปบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย เป็นพวก อย่าเอาของสดไปของสดไปมันกินได้วันเดียว เอาของแห้งไปครับจะเป็นกุนเชียง หมูหยองข้าวสารนะครับ หรือจะพวกอาหารกระป๋อง นะครับพวกอาหารกระป๋อง พวกนี้นะครับ ใช้ได้ครับ โดยเฉพาะเปรเป้มุ้ง อุปกรณ์พวกนี้นะครับเดี๋ยวเขาจัดจ่ายเองนะครับ ก็นมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อศิรานะครับ ที่บริจาคเงินให้กับกองทัพภาคที่2ท่านแม่ทัพ กุ้งก็ไปรับมานะครับรับมาก็แจก ทหารกันไปเป็นเบี้ยเลี้ยงเป็นเงินติดกระเป๋านะครับเผื่อมันซื้อบุหรี่ซื้อ ขนมกินนะครับ ผมเองมองอย่างนี้นะครับถ้ามันจบปัญหาเรื่องนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เราเนี่ย ไปประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติผมเข้าใจครับว่าเราต้องการรักษาพื้นที่ป่าเขาไว้ นะครับ เป็นเขตอุทยานมันก็ยังเป็นป่าเป็นเขา เผลอเข้ามาเขาก็ลุก มาตั้งแต่อดีตแล้วสมัยท่าน พลเอกธวัชชัย เป็นแม่ทัพภาคที่2นะ สมัยก่อนแม่งขุดเป็นอุโมงค์เข้ามาเลยนะครับมันไม่ได้เข้ามากลางๆอย่างนี้นะครับ ต้องลบพุ่งกันยาวเลยนะครับ